กรมการขนส่งทางบกจัดงานแถลงข่าวประชาสัมพันธ์งานประมูลทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คน หมวดอักษรพิเศษ สองขขภายใต้คอนเซ็ปต์ทรัพย์มั่งมีเศรษฐีมหานคร พร้อมเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา โดยสามารถประมูลด้วยกัน สาม ช่องทางคือ หนึ่ง ทางวาจาในห้องประมูลณอาคาร จี พี เอส ชั้น สาม กรมการขนส่งทางบก สอง ทางเว็บไซต์ทะเบียนรถ ดอท คอม สาม ทางโทรศัพท์ โดยรายได้จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
เรื่องของการประมูลหมายทะเบียนรถที่เป็นที่ต้องการและเป็นที่นิยม เป็นเลขสวยที่ประชาชนชื่นชอบเนี่ยนะครับมีเป็นประจำอยู่แล้วแล้วเราดำเนินการมาทางกรมการขนส่งทางบกนี่ได้ดำเนินการมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ทุกปีเนี่ยนะครับก็จะมีหมวดพิเศษ ที่ประชาชนต้องการและนิยมเป็นพิเศษก็คือหมวดอักษรเบิ้ลนะครับแต่คราวนี้ก็เป็นหมวดอักษรสองขอไข่ขอไข่สองขอขอนะครับซึ่งถือว่าเป็นหมวดที่ประชาชนมีความต้องการและความนิยมสูงนะครับซึ่งคาดว่าจะมีคนที่เข้ามาร่วมประมูลเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเราจึงได้มีการประชาสัมพันธ์ในวันนี้แล้วนอกจาก ขอไข่เนี่ยเป็นอักษรที่เป็นมงคลเมื่อกี้ท่าน หมอช้างก็ได้พูดถึงความเป็นมงคลของเลขสองที่เป็นมงคลหลายๆเรื่องนะครับหมวดอักษรขอไข่ขอไข่นะครับซึ่งขอไข่เนี่ยเป็นเรื่องของขุมทรัพย์นะมากมีนะครับเศรษฐีมหานครตามมอตโต้ที่ได้ตั้งไว้นะครับในการประมูลครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะมีรายได้ก็สู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่งกองทุนนี้ก็จะจะนำเงินที่รายได้จากการประมูลเลขนะครับไปใช้ในการรณรงค์สนับสนุนเรื่องของการลดอุบัติเหตุลดการเสียชีวิตลดการสูญเสียการบาดเจ็บทางถนนนะครับรวมทั้งไปช่วยเหลือผู้ที่พิการผู้ที่ประสบภัยจากอุบัติเหตุจากทางรถยนต์นะครับให้สามารถใช้ชีวิตหรือดำรงชีวิตได้เหมือนกับคนปกติทั่วไปก็ถือว่านอกจากจะได้เลขที่ชื่นชอบประชาชนนิยมมีความเป็นมงคลแก่ชีวิตแล้วนะก็ยังได้ช่วยเหลือสังคมได้ช่วยเหลือได้ทำบุญด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมประมูลในหมวดอักษรสองขอไข่ขอไข่ในวันเสาร์อาทิตย์นี้วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ
ครับแล้วก็ต้องต้องย้ำว่าจริงๆเนี่ยเลขเลขสองเนี่ยถ้าในในทางผมนะครับก็เป็นตัวเลขที่มีความหมายที่ดีหลายอย่างนะครับในในเรื่องแรกเนี่ยเลขสองเนี่ยก็เป็นตัวแทนถึงเรื่องของการเงินนะว่าเป็นตัวแทนของพระจันทร์นะครับใครที่แบบเน้นในเรื่องโชคลาภหรือว่าเรื่องของการเงินเนี่ยเลขสองก็เป็นเลขที่ดีนะครับหรือในบางตำราเนี่ยเลขสองก็เป็นเลขที่ให้ผลดีในในเชิงของความรักได้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเลขคู่นะครับดังนั้นใครที่อยากจะขับรถแล้วมีคนมานั่งข้างด้วยนะหมวดสองแล้วนี่ไม่ใช่สองปกตินะครับเป็นสองขอขอนะครับคือเป็นการเบิ้ลนะครับตัวอักษรเนี่ยขอขอต้องย้ำนะว่าใครที่สนใจหรือว่าชื่นชอบในเลขสองอยู่แล้วนะครับและข้างหลังเนี่ยคุณอาจจะไปลองเลือกในสามร้อยหนึ่งหมายเลขนี่นะครับก็ลองไปเลือกดูว่าอันไหนที่เหมาะกับตัวเราหรืออาจจะเป็นเลขที่ตรงกับวันเกิดของเราอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้เกิดตัวเลขที่ทั้งสวยและที่สำคัญคือมีความเป็นมงคลนะครับมาจากการประมูลเพราะว่าเงินที่เราใช้เพื่อการประมูลเนี่ยครับนำไปสนับสนุนนะครับในกองทุนกปถนะครับนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำว่าโอกาสดีๆแบบนี้นะครับสองขอขอเนี่ยหมดแล้วหมดเลยนะครับคือมีจำกัดแค่ สามร้อยหนึ่ง ป้ายเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจหรือว่าใครที่ชื่อสองนะเพราะว่าจริงๆชื่อคนที่เป็นตัวเลขเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ชื่อนะฮะนะครับมีหนึ่งมีสองไม่มีใครชื่อเจ็ดชื่อแปดนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
ใครชื่อคุณชื่อสองเนี่ยสองขอขอเนี่ยก็เป็นหมวดที่ห้ามพลาดเป็นอันขาดครับ
เรียกว่าได้
มาค่ะ คือจริงๆเป็นคนชอบเลขสองอยู่แล้ว แล้วยิ่งมาวันเนี้ยได้มารู้คุณสมบัติของเลขสองคือแบบเหมือนหงส์แบบเรื่องความมั่นคงไหนจะความรักทรัพย์สินคือแบบรวมทุกๆสรรพคุณที่ดีอยู่ในเลขเนี้ย
อ๋อ อืม
เป็นเลขพระจันทร์
ก็ยิ่งแบบ ค่ะยิ่งมั่นใจว่าแบบโหเราเลือก
ถูกแล้วเออ
เลือกเลขที่ชอบไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายิ่งแบบได้มาเห็นแคมเปญวันนี้ซึ่งจัดมานานมากแล้วแล้วก็เอ่อเอาเงินที่ได้เนี่ยไปทำบุญด้วยก็รู้สึกว่าแบบเป็นเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ
อืม เออ
จริงๆคุณประมูลเก็บไว้ได้นะฮะ
อ๋อ
อ่า แล้วก็
ครับ
ใช่
อ่าสามารถสามารถมาประมูลเก็บไว้คือต้องบอกว่าป้ายทะเบียนป้ายประมูลเนี่ยบางบางทีเงินจะผ่อนรถยังไม่มีตอนนี้นะครับแต่ว่าคุณประมูลป้ายรอไว้ก่อนเพราะประเด็นคือหลายคนคิดว่าทองคำเนี่ยแพงขึ้นเรื่อยๆแต่ป้ายที่เป็นป้ายสวยป้ายมงคลแบบนี้เนี่ยแพงยิ่งกว่าทองนะราคาที่ถูกที่สุดเนี่ยคือวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกนี้ถ้าหลุดจากยี่สิบหกไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นอีกราคาหนึ่งดังนั้นบางคนบอกโอ้อาจารย์รถยังไม่ได้เลยจองแล้วเขาบอกได้สิ้นปีแต่ป้ายเนี่ยคุณไปจองไว้ก่อนได้
ประมูลเก็บไว้
ครับ ใครที่อยากมา
ก็เป็นโครงการที่ดีค่ะใครที่กำลังมองหาป้ายทะเบียนรถนะคะ อย่างที่บอกอย่างแต้วเองมาวันนี้ยังไม่มีโครงการจะซื้อรถแต่อยากได้ป้ายทะเบียนไว้อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ไปลงทะเบียนทั้งทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ทางโทรศัพท์ก็ได้หรือว่าจะไปเองก็ได้นะคะ ที่กรมการขนส่งทางบกค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ในอินเสิร์ตกันเล็กน้อยครับ
ขอบคุณครับโอเคนะครับ
ขออนุญาตสามท่านไปเองนะครับผมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ